อืม วันนี้รู้สึกเหมือนจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเลยนะ วันนี้คุณครูเป็นยังไงบ้างคะ ไม่ได้มีเรื่องอะไรใช่ไหมคะ ถ้างั้นขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณครูนะคะ ฉันจะคอยเป็นกำลังใจให้เองค่ะ
อืม ขอให้เป็นวันที่ดีของโนโนมิเหมือนกันนะ
เอ๊ะ ว้าว ไม่คิดเลยนะคะว่าคุณครูจะตอบเลยล่ะค่ะ มีความสุขจังเลย อืม คุณครูตอบฉันด้วยสินะคะเนี่ย อืม วันนี้ฉันมีความสุขแล้วล่ะค่ะ อืม ฉันแค่ส่งมาทักทายเท่านั้นเองล่ะค่ะ ถ้าคุณครูไม่ว่าอะไรฉันจะส่งมาบ่อยๆเลยล่ะค่ะ
การพบกันโดยบังเอิญ คุณครูทำธุระเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังเตรียมตัวเพื่อเดินทางกลับไปอย่างชาเล่
อืม อะ
เย้ย อะไรเนี่ย
อ่ะอ่าฮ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 ่าตกใจใช่ไหมล่ะคะ
เอ่อ ว่าไงโนโนมิ
อืม ฉันเดินเดินอยู่แล้วก็บังเอิญมาเห็นคุณครูนะคะ ก็เลยดีใจมากจนวิ่งมาหาคุณครูนี่แหละค่ะ หืม ฉันมาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอคะ อ๋อ พอดีว่ามีของที่ต้องการซื้อนิดหน่อยนะคะ อืม อย่างที่รู้นะคะ ร้านค้าที่อาบิดอสน่ะพากันปิดไปหมดแล้วล่ะค่ะ เวลาที่จะซื้อของใช้ที่จำเป็นก็เลยต้องมาไกลแบบนี้ล่ะค่ะ อืม แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกคะ เพราะว่ามันทำให้ฉันได้บังเอิญเจอกับคุณครูแบบนี้ยังไงล่ะคะ อืม โชคดีจังเลยนะคะที่ได้เจอนะ ถ้างั้นคุณครูไปกินไอติมพาเฟ่กับฉันไหมคะ ที่ใกล้ๆนี้น่ะมีร้านที่ชื่อดังอยู่ด้วยนะคะ
เอ่อ พอดีครูมีนัดแต่นะ
อ่า จับได้แล้วล่ะค่ะ อืม ฉันรู้นะคะว่าคุณครูกำลังจะกลับนะคะ อืม ฉันรู้ได้ยังไงอย่างนั้นเหรอคะ อืม ความลับล่ะคะ ไม่บอกหรอกคะ ถ้างั้นไปกันเลยค่ะ
จากนั้นคุณครูกับโนโนมิก็ไปอย่างร้านไอศครีมพาเฟ่ที่อยู่ใกล้ๆกัน ทั้งคู่สั่งไอศครีมพาเฟ่ที่สูงหนึ่งเมตรมากินกันจนอิ่ม คุณครูห้ามโนโนมิไม่ให้จ่ายเงินและใช้บัตรประจำตัวผู้ใหญ่จ่ายเงินค่าไอศครีมแทน
อืม วันนี้ฉันว่าจะเลี้ยงคุณครูแท้ๆเลยนะคะ อืม งั้นคราวหน้าฉันจะตอบแทนคุณครูเองค่ะ อืม ฉันจะตอบแทนแน่นอนค่ะ อืม วันนี้เป็นวันทำความสะอาดใหญ่ของห้องคณะกรรมการแผนงานค่ะ ถ้าคุณครูมาแล้วก็จะเจอห้องที่สะอาดสะอ้านกว่าคราวก่อนแน่นอนค่ะ อืม เพราะงั้นแล้วก็คุณครูต้องแวะมาใหม่ให้ได้เลยนะคะ เข้าใจไหมคะ
อ่าแล้วครูจะแวะไปนะ
ถึงเวลาทำความสะอาดแล้วค่ะ
ณห้องชมรมคณะกรรมการแผนงาน โนโนมิกำลังทำความสะอาดห้องชมรมอย่างขยันขันแข็ง
อะเอ๋ คุณครูนี่นะ ว้าว คุณครูมาจริงๆด้วยสินะคะเนี่ย แต่ว่าคุณครูมาเร็วไปหน่อยนะคะ ฉันเพิ่งจะเริ่มทำความสะอาดเองค่ะ ถ้าคุณครูอยากเห็นห้องชมรมที่สะอาดเอี่ยมมากกว่านี้แล้วก็ต้องรออีกสักประมาณสามชั่วโมงแล้วค่อยมาใหม่นะคะ อืม ทำยังไงดีนะ
แล้วทำไมถึงได้ทำความสะอาดอยู่คนเดียวล่ะโนโนมิ
อืม ก็มันช่วยไม่ได้นะคะ เพราะว่าช่วงวันหยุดนะ คนอื่นๆก็ยุ่งกับการไปทำงานพิเศษหรือไม่ก็ไปห้องสมุดกันนะคะ พวกเราแทบจะไม่มีเวลาหาเงินไปชำระหนี้ของโรงเรียน แถมยังต้องคอยดูเรื่องการเรียนด้วยนะคะ แยกสองร่างก็อาจจะยังไม่พอเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะงั้นฉันก็เลยคอยรับหน้าที่รับผิดชอบเรื่องทำความสะอาดนะคะ แต่ยังไงก็ต้องทำอยู่แล้วค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่าที่นี่คือพื้นที่ที่ใช้ส่วนรวมของทุกคนค่ะ ถ้าเราทำสะอาดให้ดีแล้วก็จะดีต่อสุขภาพของทุกคนที่มาโรงเรียนนี้ยังไงล่ะคะ ถ้างั้นอีกสามชั่วโมงคุณครูค่อยมาใหม่ได้ไหมคะ ตอนนั้นฉันคงทำความสะอาดเสร็จพอดีเลยล่ะค่ะ
งั้นเดี๋ยวครูช่วยเองนะ แล้วเรามาช่วยทำความสะอาดกันเถอะนะโนโนมิ
อ่ะเออแต่ว่า ขอให้ผู้ใหญ่มาช่วยทำความสะอาดแบบนี้มันจะไม่เป็นไรใช่ไหมคะ อืม ก็ได้ค่ะ คุณครูก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนี่เนอะ ขอบคุณนะคะ นี่ไม้กวาดค่ะ
จากนั้นก็ช่วยกันทำความสะอาดกับโนโนมิ
ว้าว สะอาดขึ้นเยอะเลยแหละค่ะ อืม พอมาช่วยกันทำสองคนแล้ว มันเสร็จเร็วขึ้นเยอะเลยละค่ะ อืม รู้สึกแตกต่างไปจากทุกครั้งเลยนะคะ รู้สึกภูมิใจขึ้นมานิดๆแล้วแหละฮะ <laughs> อืม หรือว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะว่ามีคุณครูมาช่วยหรือเปล่านะ
คุณครูกับโนโนมิก็นั่งคุยกันในห้องชมรมที่ทำความสะอาดแล้ว และก็แยกย้ายกันกลับหลังจากฟ้าเริ่มมืด
อืม วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันยังไม่ได้ตอบแทนคุณครูเรื่องคราวก่อนเลยนะ อืม ทำยังไงดีคะ รู้สึกเหมือนติดหนี้คุณครูอยู่เรื่อยๆเลยแหละค่ะ อืม คุณครูคะ วันนี้ถ้าคุณครูว่างแล้วก็ช่วยไปที่ห้างสรรพสินค้ากับฉันได้ไหมคะ
หืมจะไปซื้อของอย่างนั้นเหรอ อืม น่าสนุกดีนะ
ว้าว ไปเดทกับคุณครูละเออไม่สิ ช้อปปิ้งค่ะ ไปช้อปปิ้งกันค่ะช้อปปิ้ง แล้วฉันจะรอนะคะ
ถึงเวลาตอบแทน
อ่าคุณครูคะ ทางนี้ค่ะ ทางนี้ อืมกำลังรอคุณครูอยู่เลยล่ะค่ะ คะ รอนานหรือเปล่าอย่างนั้นเหรอคะอืมไม่เลยค่ะ ประมาณสามสิบนาทีเองนะคะ อืม ไม่หรอกค่ะ คุณครูมาตรงเวลาแล้วค่ะ แต่ว่าฉันต่างหากล่ะคะที่มาเร็วไปเองนะคะ เอาละค่ะถ้างั้นก็ไปกันเลยค่ะ เวลาแห่งการเดทแสนสนุกอืมไม่สิ ช้อปปิ้งแสนสนุกค่ะ อ่ะ คุณครูคะ ไปทางนู้นด้วยกันเถอะค่ะ อืม เราควรซื้อเครื่องพ่นน้ำหอมระเหยด้วยไหมคะ ถ้าเอาไปวางในห้องชมรมแล้วก็ฉันว่าน่าจะหอมดีนะคะ โอ้ นี่มันชุดโอเทโร่นี่นะ ถ้ามีติดไว้สักชุดหนึ่งแล้วก็คงจะดีนะคะ
เดเดี๋ยวก่อนสิ จะซื้อเยอะไปหรือเปล่านะโนโนมิ
คุณครูรู้ไหมคะว่าโรงเรียนของเรานะอยู่ไกลจากห้างสรรพสินค้ามากเลยนะคะ เรานะไม่ได้มากันบ่อยๆนะคะ เพราะงั้นมาแล้วก็ต้องซื้อให้หมดเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะ ทุกคนก็ใช้เงินที่ได้จากการทำงานพาร์ทไทม์มาช่วยจ่ายหนี้ให้โรงเรียนหมดแล้วนะคะ ตอนนี้นะชมรมเราดูเหมือนศูนย์รวมพนักงานพาร์ทไทม์มากกว่าชมรมของโรงเรียนอีกค่ะ พอเป็นแบบนั้นแล้วฉันรู้สึกเศร้ามากเลยละค่ะ เอาละค่ะ ไปช้อปปิ้งกันต่อเถอะค่ะ บัตรฉันยังมีวงเงินเหลืออยู่อีกเยอะเลยละค่ะ
จากนั้นทั้งสองคนก็ไปเดินกระหน่ำช้อปปิ้งด้วยกัน เนื่องจากที่ห้างไม่มีบริการจัดส่งมาที่อาบิดอส ทั้งคู่จึงต้องถือของหนักๆทั้งหมดกลับมาเอง โอ้ยถึงสักที
อ่า ค่ะ คุณครูคะ ม ไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ คุณครูนี่ยอดที่สุดเลยละคะ อืม ขอโทษนะคะ ดูเหมือนฉันจะซื้อของเยอะเกินไปจริงๆด้วยสินะคะเนี่ย อืม ปกติฉันซื้อมาเยอะขนาดนี้หรอคะ แต่ว่าวันนี้ อืม ฉันช้อปปิ้งเพลินไปหน่อยนะคะ อะ น่ะ
ดัมเบลตกลงที่พื้น
<laughs> ดัมเบลที่ซื้อมาเป็นของขวัญให้ชิโรโกะจัง อยู่นี่นี่เองสินะคะ อึ๊บ โอเค เก็บเข้าที่ ส่วนนี่คือแจกันดอกไม้ที่จะให้เซริกะจังค่ะ อะคุณครูคะ อย่าทำของหล่นสิคะ บางอย่างนะมันแตกได้นะคะ อะเอ๊ะนี่มัน อ่า ฉันใส่ไว้ตรงนี้นี่เองสินะคะ ใช่แล้วล่ะคะไม้ปั่นหูยังไงล่ะคะ แตนแตน อันนี้ฉันซื้อมาเพื่อคุณครูเลยล่ะค่ะ
เพื่อครูอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ ก็ต้องเพื่อคุณครูอยู่แล้วสิคะอืมรอเดี๋ยวนะคะ เอาละปัดปัดก่อน เอาละฉันปูผ้ารองพื้นให้แล้วล่ะค่ะ มาสิคะคุณครู มานอนหนุนตักได้เลยค่ะ
เอ่อ ให้นอนลงเลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะแบบนั้นล่ะค่ะเร็วเข้าสิคะ
เออ ก็ได้ก็ได้ นอนลงก็ได้ ให้ตายสิ
さあ、耳掃除の時間ですよ。おとなしくしてくださいね、先生。もぞもぞしちゃダメです。今からこれが入るんですからね。くすぐったかったら言ってくださいね。うんうん。いい子ね。よしよし。えっと、考えてみると、これちょっと、恥ずかしいんですけど。なんか、先生の顔が近すぎ、えっと。これは先生だけへのサービスですから、二人だけの秘密ですよ。ん？そうやって横になったら、先生の背中しか見えないので。えっと、そうしちゃうと、鼻息が。うん、ダメです、先生。ちゃんと横になっててください。
เอาละเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ อืมเป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกดีขึ้นไหมคะ
เออบอกไม่ถูกแฮะ เอาจริงมันรู้สึกเขินมากกว่านะ <laughs>
<laughs> อืมพอมาคิดดูแล้ว ฉันก็เขินมากๆเหมือนกันล่ะค่ะ แต่มันก็ <laughs> หืม ไม่มีอะไรหรอคะ คุณครูกลับถึงบ้านหรือยังคะ รู้สึกเจ็บหูหรือเปล่าคะ อืมวันนี้น่ะรู้สึกว่าฉันสนุกมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าฉันเป็นคนเดียวที่ได้ช่วยคุณครูแคะหูนี่นะ <laughs> งั้นก็ขอให้หลับฝันดีนะคะคุณครู อืมเกมโอเทโร่ที่ซื้อมาคราวก่อนนะคะ พอเอาไปเล่นกับทุกคนแล้วฉันไม่ชนะสักตาเลยนะคะ ทุกคนเล่นกันเก่งมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะรุ่นพี่โฮชิโนะน่ะเล่นเก่งสุดๆไปเลยละค่ะ <laughs> ไม่ได้การแล้วละค่ะ ฉันคงต้องฝึกพิเศษซะแล้วละค่ะ
อืมฝึกพิเศษอย่างนั้นเหรอ สู้ๆนะ
ค่ะ ฉันจะพยายามค่ะคุณครู
การเล่นเกมที่สนุกสุดๆ
คะ คุณครูจะช่วยฉันฝึกเล่นโอเทโลเหรอคะ อืม แต่ว่า เปเปล่าค่ะ ฉันก็แค่ดีใจที่คุณครูใส่ใจฉันแบบนี้นะคะ <laughs> แต่ว่าฉันน่ะเล่นแย่สุดๆไปเลยนะคะ บางทีอาจจะแย่จนสอนไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะคะ อืม เข้าใจแล้วล่ะค่ะ ถ้าฝึกบ่อยๆแล้วก็ต้องเล่นได้ดีขึ้นแน่นอนค่ะ เข้าใจแล้วค่ะคุณครู ช่วยสอนฉันทุกๆอย่างเลยนะคะ
อ่าแพ้จนได้นะ
<laughs> เล่นมาสิบเกมแล้วฉันชนะรวดเลยค่ะ คุณครูเล่นแย่กว่าฉันอีกสินะคะเนี่ย อืม หรือว่าสมาชิกคนอื่นจะเล่นเก่งเกินไปกันนะ แต่ว่าตอนนี้ฉันเข้าใจความรู้สึกของการชนะบ้างแล้วล่ะค่ะ ฉันจะหาทางรักษาความรู้สึกนี้เอาไว้ให้ได้ตลอดไปเลยล่ะค่ะ ขอบคุณคุณครูมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพียบเลยล่ะค่ะ
จากนั้นโนโนมิก็ปลอบใจคุณครูอย่างอ่อนโยน
อ่ากลับถึงบ้านหรือยังคะ วันนี้ฉันรู้สึกสนุกมากๆเลยล่ะค่ะ คราวหน้าถ้าได้เล่นโอเทโลกับคุณครูอีกสองคนก็คงจะดีนะคะ คุณครูอยากได้ดัมเบลเหรอคะ พอดีมีของที่ซื้อมาให้เป็นของขวัญชิโรโกะจังเหลืออยู่นะคะ ถ้าคุณครูอยากใช้แล้วก็หยิบไปได้เลยนะคะ
เราต้องแข็งแรงขึ้น
อืม คุณครูมาแล้วเหรอคะ นี่ค่ะ ดัมเบลค่ะ อืม ไหนดูซิ ขนาด ห้า กิโลกรัม ยี่สิบ อัน ขนาด สิบ กิโลกรัม สิบ อัน แล้วก็ขนาด ยี่สิบ กิโลกรัมอีก ห้า อัน คะ ไม่รู้ว่าเราซื้อมาเยอะขนาดนี้อย่างนั้นเหรอคะ เอ่อ จะว่าไปชิโรโกะจังก็เคยพูดแบบนั้นเหมือนกันล่ะค่ะ อืม บางทีฉันอาจจะซื้อเยอะเกินไปนะคะ พอดีฉันไม่แน่ใจว่าเราต้องใช้ดัมเบลกี่อันกันแน่ค่ะ ก็เลย ขนาด ห้า กิโลกรัมอันเดียวก็พออย่างนั้นเหรอคะ <laughs> งั้นเหรอคะ ถ้างั้นฉันจะเอาอันที่เหลือเอาไปไว้ที่โรงยิมของโรงเรียนก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้โรงยิมของเราปิดอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าหลังจากโรงเรียนเราบูรณะใหม่แล้วกลับมาเปิดใช้โรงยิมได้เหมือนเดิมก็คงจะดีนะคะ เอาละครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องสายใยของโนโนมินะครับ อืม เนื้อเรื่องก็สบายๆนะ ชิวๆหลับแบบหลับได้เลย เออ <laughs> เอาละ ชอบไม่ชอบยังไงก็พิมพ์บอกกันได้นะครับ ผมชอบอ่านคอมเมนต์นะ พิมพ์กันมาเยอะๆเลยนะ <laughs> แล้วก็ใครอยากเป็นเซนเซนะครับ มีให้โหลดทั้ง Google Play แล้วก็ App Store นะครับ แล้วก็ Channel ผมมี Discord ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ข้างใต้เลยนะ อืม แล้วก็สุดท้ายนะครับ ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาอันมีค่าของทุกคนมาดูคลิปนี้กันนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันต่อคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ See you.